แดงจึ่งขึ่งเต็มขี้ดินอยู่เว้ย นี่คือรังของมันนะครับนี่ รังปลวก สูตรนี่กำจัดยกรัง ยกรัง โตอันตราย กัดเจ็บคัก กัดหม่องใดเจ็บหม่องนั้น พองอีกต่างหาก ฮูซอวอแซแวนี่คือทางฮูของมันนะครับนี่ โอ้ เต็มไปเบิด งัดขวยมันขึ้นมา โอ้ย จักร้อยจักพันจักหมื่นโตเนี่ย แดงจึ่งขึ่งเต็มขี้ดินอยู่เว้ย ชะตามึงสิขาดแล้วมื้อเนี่ย ปลวกมดแดงไฟหรือว่ามดง่ามแดง รวมถึงมดทุกชนิด พวกมดอิหยังนิดๆ น้อยๆ อยู่เบิด รวมถึงพวกเพลี้ย พวกหนอน พวกอิหยังนั่น บ่ต้องไปเอ่ยถึง สูตรนี้กำจัดยกรัง สูตรกำจัดยกรังนี่ มันมีอิหยังแน่ ทำจั่งใด มาเบิ่ง ง่ายง่าย หยังวะ <laughs> บอกเลยว่าง่ายมากเลยนะครับ หนึ่ง ผงซักผ้า นี่คือผงซักผ้านะครับ แฟบนั่นแหละ หรือว่าสิใส่ยี่ห้อหยังก็ได้ อันนี้คือน้ำส้มสายชู แล้วก็น้ำเปล่าประมาณครึ่งถัง อันนี้ครึ่งถังนะครับ <laughs> ส่ำนี้ไปหามายกรังแท้ๆ เทผงซักผ้าใส่น้ำเปล่า สิทำมากทำหน่อยทำส่ำใดก็ได้นะครับ อันนี้เพื่อเป็นแนวทางนะครับ ตามด้วยน้ำไอ้ส้มสายชูประมาณท่อกันนะครับ ประมาณครึ่งแก้ว ครึ่งแก้วเท่ากับแฟบที่เฮาเทไปเมื่อกี้นะครับ แล้วก็เทลงไปเลยประมาณจังซี่นะครับ เทลงไป ผสมลงไป คนให้มันเข้ากันนะครับ ระหว่างน้ำกับน้ำส้มสายชูกับผงซักผ้านะครับ คนไปจักพักหนึ่งพอให้มันเข้ากันนะครับนี่ ทีนี้เฮาก็สิมาขุดหรือว่าซะฮังของมันนะครับ เนี่ย เป็นเวิ้งเลย <laughs> ขุดเลยนะครับ หรือว่าซะฮังของมันนะครับ มันก็สิ โอ้ ปาดมาหลายเถอะวะ แดงจึ่งขึ่งอยู่เว้ย <laughs> ถ้าผู้ใดย้านมันกัดหรือว่าอิหยังก็บ่ต้องขุดก็ได้นะครับ ก็นี่สะสะให้มันซื่อๆ อันนี้สิขุดให้มันเป็นร่องเลย สิขุดเป็นหลุมจังซี่เลยนะครับ เป็นหลุมไอ้ตรงที่ขวยมันนะครับ เบิ่งเนี่ย แดงพึดเต็มไปเบิดนะครับ พู้นล่ะ เบิ่งโลด อู้ย เบิ่งเนี่ย มันสิส่ำใดเว้ย อันนี้อยู่เดิ่นบ้านนะครับ อยู่หน้าบ้านนะครับ กำจัดแบบยกรังทันที บ่มีเหลือ น้ำยากำจัดมดแบบบ่มีเหลือนะครับ ก็สิเทเลยนะครับ เบิ่งตามนะครับ นี่ก็สิเทรวดเลยนะครับ ให้มันมีฮูอยู่หม่องใดมันก็สิซึมลงไปหม่องนั้นนะครับ บ่มีลาด ไอ้บ่มีรอดนะครับ นี่ มีฮูอยู่หม่องใด มันไปเบิดแหละบัดทีเนี่ย แบบนี้เลยนะครับ สูตรนี่ตายแอดแลดอีหลีนะครับ <laughs> ไอ้นี่รวมถึงพวกปลวก พวกมดชนิดต่างๆ ได้ทุกมด รวมถึงพวกเพลี้ย พวกอิหยังนำผักนำหมี่อิหยังนั่นได้เบิดนะครับ ขนาดมดแดงไฟนี่ตายยากๆ ยังบ่เหลือ แล้วพวกนั้นสิไปเหลือบ่ล่ะ ง่ายๆ เท่านี้เองนะครับ ก็ลองเอาไป ถ้าผู้ใดมีปัญหาเรื่องมด เรื่องแมลง เรื่องอิหยังก็ลองเอาไปปรับวิธีใช้นะครับ หรือเฮาสิใช้ป๊อกก้งป๊อกกี้อิหยังมาฉีดทีละปี๊ดๆ นั่นนะ ก็นั่นก็ได้นะครับ ถ้าเฮาแบบยกรังต้องแบบนี้เลย บ่รอดอีหลีนะครับ ใช้ทุนหน่อย บ่เปลืองตังค์ แต่ได้ผลเกินร้อยเกินคาดอีหลี